สวัสดีครับทุกคนที่นี่ Channel Comtech IT OK Light และก็ OB Farm นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูไฟฉาย รุ่นใหญ่แสงจ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Mantaray C8.2 นะครับ สำเนียงแบบ เรียนนอกนะครับผมนอกระบบการศึกษาซะมากกว่า ก่อนที่ผมจะพูดอะไรไป เลอะเทอะมากกว่านี้นะครับ ไปดูภาพนิ่งการใช้งานก่อนนะครับ หลังจากดูภาพนิ่งการใช้งานกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่าแสงมันจัดจ้านสะใจมากแล้วครับ body ใหญ่ด้วยครีบก็เยอะระบายความร้อนได้ดีมาก อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้หลอดนะครับจะเป็นหลอด sst70 ครับ แสงตัวนี้อยู่ที่ 6,500 เคลวินนะครับ ก็คือขาวล้วนเลยไม่ใช่ขาวอมเหลืองนะครับ ตัว Head Dimension ตัวนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 4.5 เซนติเมตรนะครับ เลนส์เป็นแบบ smooth นะครับ มันจะมีเลนส์เปลือกส้มด้วย เปลือกส้มจะกระจายแสงได้ดีกว่านะครับ เทอร์โบ ทำความสว่างได้สูงสุดนะครับที่ 3,600 ลูเมนนะครับ แล้วก็โหมด High เนี่ย 2,600 ลูเมน อันที่จริงผมว่าแค่ High 2,600 ผมก็พอใจมากแล้วนะครับ ตัว Beam Intensity นะครับ แล้วก็ Distance ทำได้ที่ 420 เมตรนะครับ ชัดแจ๋วนะครับ แบตเตอรี่เป็น 26650 นะครับ body อลูมิเนียมครับ โหมดมีอยู่ 5 ระดับนะครับ รวมเทอร์โบด้วยแล้ว strobe มีอยู่ 1 ชุดนะครับ reflector ก็ smooth นั่นแหละ พูดซ้ำทำไมเนี่ย ตัวนี้ขอให้ใช้แบตเตอรี่แบบ แบรนด์เนมหน่อยนะครับ ผมเอาตัว no name มาแล้วมัน run high ได้นิดหน่อยครับ เทอร์โบ run ไม่ขึ้นเลยครับ กดปุ๊บตัดปั๊บเลย ก็คือเขาจ่ายกระแสไม่ถึงนะครับ น้ำหนักรวมตัวนี้ตัวเปล่าอยู่ที่ 239 กรัมนะครับ เมื่อรวมแบตเตอรี่เข้าไปอีก ก็อีกขีดหนึ่งก็ประมาณ 339 กรัมครับ3ขีดครึ่งเนาะ เกือบจะ3ขีดครึ่งแหละ การชาร์จไม่มีรูชาร์จให้นะครับ ต้องถอดแบตเตอรี่ออกไปชาร์จกับเครื่องชาร์จเนาะ ไม่ก็พกกันไป 2 ตัวนะครับ เวลาออกตัวออกท่า ตัวนี้สโลแกนมีไหม มีครับ easy and easy ครับ ใช้งานง่ายครับ ไม่มีโหมดอะไรซับลึกลับซับซ้อนเหมือนSofirn IF 25A ตัวนั้นนะครับ ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้าเนาะ ตัวนี้สำหรับการกด ลงไปหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการเปิดและก็ปิด แล้วก็ปรับ ได้ 5 ระดับ 5 ไหม การกดเบาๆเพื่อปรับระดับนะครับ หรือว่าจะกด full press ก็ได้นะครับ แต่ full press มันต้องมีจังหวะเร็วๆนิดนึง เนี่ยแบบนี้ได้ full press กดเต็มที่ ถ้าจะปรับก็กดเบาๆครับ กดครึ่งคีย์นะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4ถ้าจะเอาเทอร์โบก็ double click เข้าไปครับ หมายถึง คลิกไปครึ่งหนึ่งนะครับ2ครั้ง ตึกตึก ตึกตึก ตึกตึกโอ้ยเอาใหม่ ไปให้เห็นความแตกต่างก่อน ไปแสงเบาก่อน กดเข้าไปครึ่งคีย์2ครั้งนะครับ ก็จะได้เป็นเทอร์โบนะครับ แล้วก็ double click เข้าไปครึ่งคีย์อีกรอบจะได้เป็น strobe นะครับ ไฟ strobe จะมีแค่ชุดเดียวนะครับผม ก็ใช้งานง่ายจริงๆ แค่เปิดปรับไฟเทอร์โบแล้วก็ strobe มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ตัวเขาจะสามารถจำแสงสุดท้ายได้ด้วยนะครับ อย่างเราเปิดชุดนี้ไป เปิดอีกครั้งเราก็จะได้แสงนี้นะครับ แสงสุดท้ายมัน ของบอดี้สแลมไหมไม่ใช่หรอก ก็จะมี full click แล้วก็ half press นะครับ ครึ่งคีย์ เพื่อเปลี่ยน แสงนะครับ ค่าความสว่าง แล้วก็ double click เพื่อเทอร์โบ แล้วก็ double click อีกครั้งเพื่อเป็นไฟ strobe นะครับ ตัวนี้ผมประทับใจมากเลย แสงที่ได้จะคล้ายๆตัวนี้ ถ้าเป็นโซเฟิลนะครับ ก็จะตัวนี้จะเป็นกว้างอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นพุ่งเกือบแล้ว จะเหมือนเอา F22A มารวมกับ F25A นะครับ เหมือนเอา2ตัวนี้มารวมไว้ในตัวเดียวกัน แต่ความร้อนการควบคุมความร้อนดีมากครับ ต้องบอกว่าประทับใจกันเลยนะครับ Mantaray C8.2 เอาอีกแล้วจบนอกอีกแล้ว เนื่องจากตัว body เขาที่ใหญ่นะครับ การแผ่กระจายความร้อน การพาความร้อนออกมาก็ดี แล้วก็เมื่อลมผ่านเข้าไปตรงนี้ มีเสียงลมแทรกนะครับ ตอนนี้ฝนจะตกกันแหละ มันทำให้การควบคุมอุณหภูมิทำได้ดีนะครับ เมื่ออุณหภูมิถึง 55 องศาเขาจะตัดแสงลงมาที่ high นะครับ ถ้าเราเปิดเทอร์โบนะครับ แต่ถ้าเราเปิด high อ่ะ เขาจะไม่ drop เลย จนใช้ไปถึง 2 ชั่วโมงนะครับ จะไม่มีการ drop เลย การควบคุมอุณหภูมิเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ตัวอื่นเปิดได้แค่นาที 2 นาที อันนี้ก็เปิดได้ 2 นาทีเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณเปิดเทอร์โบ แต่สำหรับผมพอใจที่ high เฉพาะ high ก็น่าจะจัดแสงจัดจ้านกว่าตัวนี้แล้วแหละ ส่วนเรื่องแสงที่ให้ออกมานะครับ ก็จะคล้ายๆไปออกแนว Convoy S21B นะครับ กลับไปดูในคลิปก่อนหน้าได้นะครับ จะแนวพุ่งกว้างและมี spot รวมให้ตรงกลางชัดเจนนะครับ จึงสามารถส่องไกลได้นะครับ ตัวนี้เขา ในสเปคเขียนไว้ที่ประมาณ 420 เมตร ซึ่งเท่าที่ลองดูผมกลัวมันได้จริงๆนะครับ 400 เมตร 500 เมตร ชัดแจ๋วเลยครับ ไม่มีอะไร สู้ก็ได้อีกแล้ว ตัวนี้แสงที่ได้นะครับ จะเป็นแนว พุ่งกว้าง แต่ว่ากว้างอาจจะออกแนวแคบๆนิดนึงนะครับ เอางง คนพูดก็งงครับ มันมีแสงกว้างแต่ด้วย body เขาใหญ่แล้วก็ หลอด sst70 เนี่ยมันอยู่ลึกเข้าไปครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหลอดอยู่ประมาณนี้มันจะได้กว้างมาก กว้างแบบเทกระจาดเลยนะครับ อันนี้มันหลอดมันอยู่ลึก เพราะฉะนั้นแสงกว้างที่ได้ มันก็ยังดูแคบๆกว้างแบบแคบๆงง ผมพูดก็งงนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่จะมีเฉพาะข้อดีอย่างเดียวข้อเสียก็มีนะข้อเสียคือมันพกพายากแล้วก็อีกอย่างสวิตซ์ท้ายเนี่ยบางจังหวะ เหมือน QC ไม่ดีครับ มันจะมีจังหวะคว่ำจังหวะเอนอยู่ เหมือนขูด เหมือนจะเป็นแท่ง power แท่งไปกดที่ power เลยมั้งผมว่า มันก็เลย ไม่แน่ใจว่าเป็นที่การออกแบบหรือ QC เขาไม่เนียบนะครับเฉพาะตัวนี้นะ สุดท้ายนี้นะครับ ขออวยพรให้ไม่ใช่ สุดท้ายนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีขายเหมือนเดิมนะครับ วิธีการสังเกตก็คือ ถ้าตรงไหนผมเขียนว่ารีวิวผมจะยังไม่มีขายหรอก ผมก็สั่งมา test เล่นอยากลองใช้ดู แล้วก็ตัวไหนที่ผมขึ้น sharp แล้วก็ตามด้วย number ตัวเลขนะครับ ตอนนั้นคือผมมีขายแล้ว ก็คือมีสินค้าในสต็อก โทรเข้ามาที่เบอร์ 0844783345 นะครับ หรือว่าไลน์มาก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งที่อยู่จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับผม สุดท้ายนี้จะเล่นมุกเดิมอีกแล้ว ก็ขอจบคลิปกันด้วยภาพการใช้งาน Mantaray C8.2 แล้วก็ เทียบแสงกับทั้ง 3 ตัวนี้ให้ดูนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับผม